คุณเจี๊ยบอยู่ระยองระยองก็เป็นจังหวัดที่แบบยังไม่เคยไป <laughs> ยังไม่เคยไปคุณเหน่งสวัสดีค่ะคุณเหน่งคะขอบคุณมากเลยขอบคุณที่ส่งอของขวัญมาให้คุณเจี๊ยบส่งกุหลาบมาให้ขอบคุณนะคะคุณรัตนาพรสวัสดีค่ะคุณรัตนาพรนะคะสวัสดีที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ตอนนี้สุภาวดีพร้อมที่จะนำคนที่ฟังอยู่เข้าสู่การนำเสนอการรายงานข้อมูลข่าวสารของจังหวัดสงขลาเป็นข่าวท้องถิ่นเรามาติดตามฟังข่าวท้องถิ่นในเวลานี้ไปพร้อมๆกันทักทายคุณสุดาวันด้วยนะคะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานพระยศทหารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระยศทหารอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ รวมถึง พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ห้า และมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระยศทหารพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นพลเรือเอกหญิงและพลอากาศเอกหญิงทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบในรัชกาลปัจจุบันค่ะ มาถึงข่าวที่สองสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจค่ะเมื่อวานนี้ที่ค่ายเสนานรงค์มณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง หาดใหญ่นะคะพลเอกวสุเจียมสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการฐานบกและคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลของหน่วยพื้นที่กองทัพภาคที่สี่นะคะโดยมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคที่สี่ พลตรีประกรณ์จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง นะคะ และกำลังพลมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการ เอ่อ เขาเรียกว่าการเข้ามานะคะ ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ เน้นการปฏิบัติงานโดยยึดถือกฎระเบียบข้อบังคับ มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของกำลังพล ให้มีความรู้ความสามารถ มีสุขภาวะที่ดี และดำเนินงานภายใต้ระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยขับเคลื่อนการดำเนินการตามวงรอบนะคะ ซึ่งถือว่าจะมีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society เช้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นค่ะ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์มีความจำเป็นต้องติดตั้งเครื่องฉายรังสีใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น ทดแทนเครื่องเดิมที่หมดอายุ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพการบริการให้กับผู้ป่วยได้มากขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะส่งผลให้ระยะเวลารอคอยในการเข้ารับบริการรักษาด้วยการฉายรังสีนานขึ้นกว่าปกติ หากโรงพยาบาลสามารถดำเนินการติดตั้งเครื่องฉายรังสีได้แล้วเสร็จก่อนกำหนด จะเร่งเปิดให้บริการอย่างเต็มศักยภาพทันที จึงต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราหยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮมสองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือสามหลังสุดท้ายค่ะ มีข้อเสนอราคาพิเศษ ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok Indy เอฟ เอ็ม ตอนนี้ ทักคุณ user ห้าหกเจ็ด ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาในเช้าวันนี้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง สามห้องนอน สามห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียงสามหลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่